สวัสดีครับทุกคน คนซ่อมรถปลูกผักนะ มาย้ายต้นคะน้ากัน เพราะว่า ดูเหมือนว่า เขาจะมีปัญหาเรื่องระบบรากนะ เพราะเขาไม่ค่อยโตเลยรุ่นเดียวกับชุดที่ปลูกนี่นะ เราจะต้องเปลี่ยนกระถางแล้ว เพราะว่า เหมือนกับว่าดินมันจะแฉะไป เราจะเปลี่ยนมันเป็นใส่ถุงนะ <coughs> ส่วนดิน เป็นดินหมักนะที่เราหมักไว้แล้วนะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องใช้ดินหมัก เคยทำคลิปไว้แล้วนะ ดินหมักมันจะดีกว่าดินไม่หมักนะ เพราะว่าดินหมักมันจะฆ่าพวกไข่ของด้วงของอะไรพวกนี้จะไม่ให้มันมาเกิดอยู่ในถุงนะ เพราะเราหมักเขาก่อนเนี่ยความร้อนมันจะขึ้น แล้วก็ไข่พวกไข่ด้วงไข่อะไรมันจะตายหมด ไม่งั้นเราปลูกผักไป มีไข่ด้วงอย่างนี้นะ เดี๋ยวมันก็จะเจริญเติบโตเป็นตัว มันก็จะกินรากผักของเรา นี่นะ ดินหมัก ดินหมัก เราต้องเปลี่ยนเขาแล้วไม่งั้นเขา ถ้าไม่เปลี่ยนเดี๋ยวเขาก็จะเหลืองตาย เพราะว่ารากเขาน่าจะมีปัญหา ความแฉะของรากนะ เราย้ายเขามาก่อน ลงไปก่อนนะ อย่าเพิ่งให้ปุ๋ยนะ เพราะว่า บางทีให้ปุ๋ยเลยเนี่ยรากเขาจะรับไม่ได้ ลอง เปลี่ยนเขา แล้วก็รดน้ำเพราะถ้าเขาเริ่ม รากเริ่มเดินแล้วเราค่อยให้ปุ๋ยนะ ตอนนี้ให้ไปเดี๋ยวเขาจะตายได้ เพราะบางทีไนโตรเจนแรงเกินไปก็มีผลต่อรากอ่อนๆนะ มองเห็นไหมครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนะขอโทษนะขอไปดูกล้องหน่อยนะ ว่าเขายังทำงานอยู่ไหม ทำงานอยู่ พอมองเห็นกันนะเพื่อนๆนะ ทำงานคนเดียวนะต้องขอโทษด้วย มันอาจจะตะกุกตะกักเรื่องสายนี้ก็ เป็นปัญหาเหมือนกัน เพราะว่าโทรศัพท์เรารุ่นเก่านะ ต้องใช้สายช่วย ไม่งั้นเสียงจะมีปัญหาเรื่องเสียง เดี๋ยวพอเพื่อนไม่ได้ยินเพื่อนๆก็ไม่อยากดูแล้วเพราะไม่รู้ว่าพูดอะไรไปเนาะเสียงมันค่อย ต้องขอรบกวนเพื่อนๆด้วยนะว่า ระบบเสียงเป็นยังไงช่วยติช่วยชมด้วยนะ เพราะว่าคนทำคลิปบางทีจะไม่รู้ปัญหาของตัวเองนอกจากว่า มีคนมาบอก ก็คือเพื่อนๆนี่แหละช่วยกัน บอกมาหน่อยนะว่าเสียงเป็นยังไงเพราะพยายามปรับปรุงเรื่องเสียง ถ้าเสียงไม่ดีเพื่อนๆก็เข้ามาแล้วมันพูดอะไรของมันฟังไม่รู้เรื่องก็อาจจะ กดออกไปเลย ทั้งที่เนื้อหาในนี้อาจจะดีมีประโยชน์กับเพื่อนๆได้นะ แต่ถ้าเสียงไม่ดี ปกไม่สวยเพื่อนๆก็จะหนีก่อนแล้วมันอะไรของมันไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยนะ ก็พยายามจะปรับปรุงอยู่นะ คนทำผัก ก็เหมือนกับนักมวยนะเพื่อนๆคือ ไม่รู้หรอกว่าตัวเองต่อยดีหรือไม่ดี นอกจากเทรนเนอร์เท่านั้นที่จะบอกได้ เทรนเนอร์ของผมก็คือเพื่อนๆนั่นแหละที่เข้ามาดูแล้วก็ บอกหน่อยช่วยเป็นเทรนเนอร์ให้หน่อย เพราะว่าไม่อย่างนั้น ไม่รู้เลยทำไปดีไม่ดีก็ไม่รู้เพราะว่า ถ้าเราไม่มีคนติชมเราจะไม่รู้ไง บางคนก็ เข้ามาดูเฉยๆไม่ดีก็ไม่พูดดีก็ไม่พูดก็ไม่เป็นไรแต่ก็มีเพื่อนบางคนที่เข้ามาบอกเสียงดีนะอะไรเงี้ยแต่เราก็ต้องการรู้ตลอดว่ามันดีตลอดไปไหม ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามา ทักทายเข้ามาส่งความคิดเห็นกันนะนี่เป็นดินหมักนะเพื่อนๆร่วนมากๆเลยนี่ หมักมาแล้ว แล้วก็ไปเก็บไว้ข้างใน รอวันเอามาใช้งาน ก็คือตอนนี้เราจะเริ่มใช้งานเขาละ เดี๋ยวต้องรดน้ำเขาสักหน่อยหนึ่งให้เปียกก่อน ก่อนจะปลูก นี่นะ ตัวปัญหานิดนึงแต่ทำให้เสียงชัดก็โอเคนะเพราะโทรศัพท์เราล้าสมัยนะ เรายังไม่ อยากลงทุน แบบ เยอะๆเราเอา เท่าที่เรามีก่อนนะ เดี๋ยวนะขอตักน้ำหน่อย เราทำตามอัตภาพที่เรามี เราไม่ต้องไปลงทุนเยอะๆเราไม่รู้ว่า ลงทุนไปแล้วมันจะยังไง แต่ถ้าเราแบบนี้เราไม่ได้ลงทุนอะไรเราแค่ลงแรงนะให้ความรู้เพื่อนๆราดน้ำไปก่อนนะเพราะดินเขาออกจะแห้งนิดนึง แล้วช่วงนี้ไม่ต้องให้อะไรเขานะถ้าเราย้ายเขาแล้ว ปล่อยเขาไว้ก่อน เดี๋ยวดูกันว่าดินพอไหม ไม่พอดินน่าจะไม่พอ เติมดินก่อนนะ อย่างน้อยๆข้างล่างก็เปียกแล้ว พอเขาโดนน้ำเขาจะยุบลงไปนิดนึง พยายามจะ ให้มันกระชับไว้นะเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อทำอะไรไม่รู้ยาวก็ยาวไม่มีประโยชน์อะไรเลยอย่างเงี้ย ดูก่อนนะว่ากี่นาทีแล้วเพื่อนๆ6 นาที โอเค เดี๋ยวพยายามจะให้กระชับกระชับไว้ เพื่อนๆจะได้ไม่เสียเวลานานแต่ต้องอัดแน่นด้วยคุณภาพ ด้วยสาระ น่าจะน้อยเป็นในดินเดี๋ยวใส่ดินหน่อยดีกว่า เพราะว่าต้นไม้ถ้ายิ่งโตยิ่งต้องใช้ดินเยอะ เหลือไว้หน่อยไว้ใส่ปุ๋ยให้เขา นะ แค่นี้น่าจะพอนะ คุยคุยคุยให้เป็นรูไม่มีอะไร มองเห็นไหมเพื่อนๆขยับไปหน่อยดีกว่า นี่ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่โต <coughs> แต่ก็ไม่ตายนะ ยังไม่ตาย ไม่โตแต่ไม่ตาย ถ้ามีเสียงแทรกขอโทษเพื่อนๆด้วยนะ <laughs> เพราะว่าเรา เนี่ยรากไม่เดินจริงๆด้วยรากไม่วิ่งเลยเพื่อนๆ นี่แหละนี่แหละได้แล้วหนึ่งต้น วิธีย้ายก็ง่ายๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆให้อยู่กลางๆไว้แต่นี่ไม่กลางนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะนิดหน่อย กลางๆไว้ ดินไม่พอก็เติม ดินนี้ต้องทำเตรียมไว้เลยนะดินหมัก ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะที่ คอยมารับชม ติดตามกันตลอด คนทำคลิปก็พยายามจะทำคลิปตลอดนะ รากไม่เดินจริงๆเลยเพื่อนๆรากไม่เดินเลย ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ก็ เราก็ดูแลเขาอย่างดีนะรักเขาเอาใจใส่เขานะ ต้องปลูกด้วยใจนะเพื่อนๆใส่ใจดูแลเขา เขาก็จะโตไวให้ผลผลิตกับเรา ได้ไปแล้ว2ต้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเพราะอะไรเขาถึง ดินเขาแฉะเขาไม่ชอบแฉะนะพวกนี้แต่ก็ไม่แห้งก็ไม่ได้นะแห้งเขาก็จะไม่ค่อยโตคืออย่าแฉะมาก เนี่ยมันไม่ค่อยโตนะมัน ชุดเดียวกับพวกนู้นเลยนะ พอ เขาไม่โตเราก็ต้องมาดูแลเขาถึงบอกว่ามันต้องดูแลกันทุกวันเลยวันต่อวันเช้าเย็นเช้าเย็นอย่างเงี้ย ต้องดูแลเขาตลอด เขาพูดไม่เป็นไง เขาจะบอกว่าเอ้ยฉันมีปัญหานะเขาก็พูดไม่ได้เราต้องดูแลเขา เนี่ยรากไม่เดินเลยเห็นไหมไม่มีรากใหม่เลย ถ้าเราไม่ดูแลตอนนี้เดี๋ยวเขาก็จะเหลืองเหลืองแล้วเขาก็ ตายไปในที่สุดก็โทษที ลิ้นมันพันกันนะ เวลาก็สำคัญนะในการทำคลิปไม่อยากให้ยาว เหลือต้นเดียวเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ทำไมมันถึง ไม่โต นะ แล้วก็ หลังจากนี้ไปอีกกี่วัน เขาจะรอดไหม วันนี้วันอาทิตย์ที่6นะเดือน8พ.ศ. 66นะวันนี้วันอาทิตย์ที่6นะไม่รู้จำวันผิดป่ะแต่เป็นวันอาทิตย์เดือน8นะต้นสัปดาห์ แล้วเดี๋ยวอีกกี่วันผ่านไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า เขาจะมีความเปลี่ยนแปลงไหมโตขึ้นไหม6เมื่อวัน5วันนี้6 8 6 6นะ อุ๊ย ผักเขาพูดไม่เป็นเราต้องดูแลเขา รากไม่เดินและรากใหม่ไม่มีเลยเพื่อนๆเขาถึงหยุดการเจริญเติบโต แต่ต้นนี้ก็จะโตเขาหน่อยแต่ก็ยัง ไม่เป็นที่น่าพอใจนะเพื่อนๆ เดี๋ยวดินเนี่ยเราก็ ไปเก็บไว้แล้วเราก็ไปหมัก โทษนะเพื่อนเดี๋ยวขอดูนะเดินอยู่หรือเปล่าเดิน11 นาทีแล้วว้า เดี๋ยวนะ เราต้องมาดูสาเหตุกันว่ามันเกิดจากอะไร มองเห็นไหมเอ่ยผมจะเอาดินในนั้นไปใส่กระสอบไว้นะเพื่อรอการหมักนะเพื่อนๆ ขอโทษนะเพื่อนๆอึ๊บ เพื่อรอการหมัก คือถ้าหมักทุกครั้งอาจจะดีปลูกเสร็จแล้วก็หมักปลูกเสร็จแต่ดินอันเนี้ยเหมือนกับมันแฉะนะ โอ้โห มีแต่น้ำเพื่อนๆ อ๋อ รู้แล้วสาเหตุเกิดจากอะไร มองเห็นไหมครับไปไหนแล้ว มีรูระบายอยู่รูเดียวเนี่ยมันน้อยไปเห็นไหม มีรูระบายอยู่รูเดียว เห็นไหมเพื่อนๆนี่ ผมมองไม่ค่อยเห็นนะโทษทีนะนี่ อ๋อมีรูระบายอยู่รูเดียว แล้วน้ำระบายไม่ทันมันก็เลยเกิดความชื้น ถ้าเราขืนปล่อยไว้แบบนี้รากเขาก็จะเน่าเขาก็จะเหลืองตายเพราะเขาแฉะ เจอสาเหตุแล้วนะ เจอแล้วสาเหตุนี่ รูน้อยเกินไปอันนี้ก็น่าจะใช่นะ อุ๊ย <laughs> สายนี่ จะซื้ออย่างไร้สายโทรศัพท์เราก็ไม่รองรับไงมันจะบันทึกเสียงไม่ได้ อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้พอมีรูเยอะหน่อยแต่ก็ยังแฉะอยู่ ดินเขาแฉะมากเลย เขาถือโอกาสเปลี่ยนดินไปเลย รูนี้ก็น่าจะมีส่วนนะ ก็เลยใช้ถุง นี่แต่เจาะรูไว้เยอะแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปนะว่าเขาจะเป็นไง ต่อไปเราก็รดน้ำเขาเพิ่ม เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะเพื่อนๆขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม คนซ่อมรถปลูกผักนะแล้วโปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินเดี๋ยวผมไปรดน้ำแล้วผมก็ จะเก็บเขาละ สวัสดีครับทุกคน